สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีตรวจล็อตโต้เกาหลีง่ายๆเลยนะครับผม นี่นะฮะแค่หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแล้วก็เปิดอินเทอร์เน็ตทิ้งไว้นะครับผม แล้วก็เอากล้องของเราส่องเข้าไปที่ คิว อาร์ code ของ อ่าใบใบตัวเลขที่เราซื้อมานะฮะ เนี่ยนะครับผม นี่ครับจิ้มเข้าไปที่หน้าตัวกล้องแล้วก็มาสแกนนะครับ คิว อาร์ code นะครับ เนี่ยฮะ แล้วโทรศัพท์มันจะเด้งทำการขึ้นมาเลยนะครับว่า เราถูกรางวัลหรือเปล่าเนี่ยนะครับขึ้นมาเลขหนึ่งนะครับ แสดงว่าเราถูกแค่ตัวเดียวนะครับถ้าจะให้ถูกทั้งหมดก็คือถูกทั้งหกตัวนะครับ นี่นะฮะดูดูกันนะครับผม นี่นะฮะง่ายมากเลยนะครับ ไม่ต้องไปซื้อเรียงบงเรียงเบอร์อะไรเหมือนที่เมืองไทยนะครับ อ่าใบนี้ไม่ถูกนะครับทั้งหมดผมซื้อมาห้าใบนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็ใบที่สามนะครับมาดูกันว่าเราจะถูกหรือเปล่า เนี่ยฮะ ถูกแค่ตัวสี่สิบสามตัวเดียวนะครับอีกห้าตัวเราไม่ถูกนะครับต้องให้ถูกทั้งหมดทั้งห้าตัวนะครับถึงจะถูกรางวัลทั้งหมดหกตัวนะครับ นี่นะครับง่ายๆเลยนะครับผม ไม่ต้องไป search หา Google Google อะไรให้ยากนะครับแค่ใช้โทรศัพท์มือถือของเรานะครับเปิดอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็ แล้วก็ เอากล้องโทรศัพท์มือถือเรา